ทหารเขมรขยายฐานใหม่ แบกโซลาร์เซลล์ กินจิ้งหรีดกลางป่าชายแดน โทนเสียงลมร้อนจากฝั่งพนมเปญกำลังพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ และในแนวชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งหนองจานเปยจันตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เสียงแมลงกลางป่าที่ดังระงมในยามค่ำแต่เป็นเสียงทหารเขมรที่กำลังขยับขยายฐานที่มั่นใหม่กว่า หนึ่งร้อยสิบแปด จุด เพื่อปักหลักควบคุมพื้นที่อย่างถาวร เบื้องหลังการเคลื่อนไหวเงียบนี้ แหล่งข่าวระดับสูงยืนยันว่า กองทัพกัมพูชาได้เร่งสร้างฐานปฏิบัติการย่อยนับร้อยแห่ง เรียงรายตามแนวภูเขาและป่าทึบติดชายแดนไทย แต่ละฐานมีทหารประจำการเพียงหลักสิบคน ทว่าเป้าหมายกลับไม่เล็กเลย เพราะนี่คือการยึดที่มั่นแบบถาวร เพื่อคุมเส้นพรมแดนให้แน่นกว่าเดิม ฐานย่อย หนึ่งร้อยสิบแปด จุด ปฏิบัติการเงียบของเขมร ฐานใหม่ของกัมพูชามิได้ใหญ่โตอลังการอย่างค่ายทหารปกติ แต่เป็นบังเกอร์ขนาดย่อม สร้างขึ้นด้วยวิธีแบบชาวบ้าน ถุงดำที่เราใช้ใส่ขยะกลับกลายเป็นกระสอบทรายที่ถูกบรรจุดินแน่นหนา มัดด้วยเชือกสีแดง แล้วนำไปวางซ้อนกันเรียงเป็นแนวบังเกอร์ป้องกันกระสุน ภาพที่ปรากฏในพื้นที่แสดงให้เห็นทหารเขมรกำลังขมักเขม้นทำฐานกลางแดดแผดเผา ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีรถขนของ มีเพียงแรงคนและเชือกในมือ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้สังเกตการต้องขมวดคิ้วก็คือ พวกเขากำลังเตรียมอยู่ประจำการระยะยาวจริงๆ แบกโซลาร์เซลล์ขึ้นเขาเพื่อแสงไฟ หนึ่งในภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดคือ แผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ ที่ทหารเขมรต้องแบกขึ้นหลัง เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางหินดิบชัน ขึ้นสู่แนวป่าบนที่สูง แผงเหล่านี้ไม่ใช่ขนาดเล็กพกพา แต่เป็นโซลาร์เซลล์เต็มแผง ใหญ่กว่าตัวคน วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ฐานย่อยเหล่านี้มีไฟฟ้าใช้อย่างน้อยในยามค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างจากหลอดไฟ แอล อี ดี การชาร์จวิทยุสื่อสาร หรือโทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อกับแนวหลัง ทุกอย่างต้องพึ่งพาแผงโซลาร์เซลล์ที่ขนขึ้นไปด้วยแรงแขนล้วนๆ คำถามคือ นี่คือภาพของฐานชั่วคราวจริงหรือไม่ เพราะสิ่งที่เห็นคือความพยายามจะตั้งรกรากมากกว่าการลาดตระเวนชั่วคราว อย่างที่พนมเปญพยายามอ้าง น้ำฝนคือน้ำชีวิต ทหารรองน้ำค้างแทนเสบียง น้ำ สิ่งที่ดูเล็กน้อยแต่คือหัวใจของชีวิตแนวหน้า ในฐานเหล่านี้ไม่มีท่อส่งน้ำ ไม่มีรถขนน้ำขึ้นภูเขา เพราะพื้นที่ตั้งอยู่ในป่าสูงชัน ห่างไกลจากถนนหลักหลายกิโลเมตร การลำเลียงถังน้ำหนักหลายสิบลิตรขึ้นไปนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทำคือ รองน้ำฝนและน้ำค้างจากผ้าใบหลังคา หรือแม้แต่จากแผ่นพลาสติกที่ขึงไว้เหนือกระท่อม จากนั้นก็ให้ไหลลงภาชนะ นั่นแหละคือน้ำกินน้ำใช้ของพวกเขาในทุกวัน ในภาพบางภาพที่หลุดออกมา เห็นได้ชัดว่าทหารเขมรบางนาย ต้องอาบน้ำจากถังที่รองไว้กลางแจ้ง และบางคนต้องใช้ผ้าเปียกเช็ดตัวแทน เพราะน้ำในแนวหน้าหาได้ยากกว่ากระสุนเสียอีก เมื่อเสบียงหมด จิ้งหรีดคืออาหารแนวหน้า และเมื่อความอดอยากคลืบคลานเข้ามา ภาพจากพื้นที่เผยให้เห็น ทหารกัมพูชาไล่จับจิ้งหรีดกลางคืน ใช้ไม้และไฟฉายล่อ ก่อนจะนำมาทอดกินเป็นอาหารหลักในบางมื้อ นี่ไม่ใช่เรื่องขำ แต่มันคือหลักฐานเชิงพฤติกรรมว่า ฐานแนวหน้าเหล่านี้อยู่ในสภาพขาดเสบียงหนัก และต้องพึ่งพาตนเองในระดับสูงสุด บางแหล่งข่าวถึงกับระบุว่า ทหารบางนายต้องเก็บพืชป่ามาต้มกินร่วมกับจิ้งหรีด เพื่อประทังชีวิต นี่คือภาพจริงของแนวหน้าเขมรยุคใหม่ ที่ดูเหมือนจะมาพร้อมกับความอดทนมากกว่าความพร้อม สร้างฐานตามแบบไทยหรือ เมื่อแรงบันดาลใจกลายเป็นแบบจำลอง สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ หลายแหล่งข่าวระบุว่า การสร้างฐานย่อยของกัมพูชาในครั้งนี้ อาจเป็นการลอกแนวคิดจากฝั่งไทย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ฝ่ายไทยเคยมีโครงการสนับสนุนแนวหน้า โดยกลุ่มอาสาอย่างกันจอมพลัง ที่นำโซลาร์เซลล์และระบบน้ำไปติดตั้งให้กับทหารในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้มีไฟฟ้าและน้ำใช้ในค่าย ภาพเหล่านั้นถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโซเชียล และดูเหมือนฝ่ายกัมพูชาก็เห็นแล้วจำ เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีภาพทหารเขมรแบกโซลาร์เซลล์ขึ้นเขา ปรากฏให้เห็นเช่นกัน จึงไม่น่าแปลกใจที่บางคนจะตั้งข้อสังเกตว่า นี่อาจเป็นการจำลองแนวทางของไทย ในการสร้างฐานถาวร แต่ดัดแปลงให้เข้ากับภูมิประเทศฝั่งเขมร เพื่อวางฐานยุทธศาสตร์ระยะยาวโดยเฉพาะ เมื่อฐานเล็กกลายเป็นหมากใหญ่ การขยายฐานย่อย หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งของกัมพูชาในครั้งนี้ อาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่ในทางยุทธศาสตร์ มันคือหมากใหญ่ที่ถูกวางไว้ตามแนวชายแดน เพื่อเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายควบคุมพื้นที่ ฐานขนาดเล็กที่มีกำลังเพียงหลักสิบ หากเชื่อมต่อกันครบทุกจุด ก็สามารถกลายเป็นกำแพงมนุษย์ที่ป้องกันหรือกดดันฝั่งตรงข้ามได้อย่างมีนัยสำคัญ และหากได้รับการสนับสนุนจากแนวหลังในอนาคต มันจะกลายเป็นฐานถาวรที่ลึกเข้ามาเรื่อยๆ อย่างเงียบเทียบ บทสรุป ฐานย่อยที่ไม่เล็กในเกมชายแดน ในสายตาของบางคนอาจเห็นเพียงทหารแบกโซลาร์เซลล์กับถังน้ำขึ้นเขา แต่ในมุมของผู้เชี่ยวชาญความมั่นคง สิ่งนั้นคือสัญญาณเตือนว่ากัมพูชากำลังวางรากฐานใหม่ให้กับยุทธศาสตร์ชายแดนอย่างจริงจัง พวกเขาไม่ได้มาแค่เฝ้าแนว แต่กำลังตั้งหลักปักฐานเพื่ออยู่ยาว และถ้าไม่จับตาอย่างใกล้ชิด วันหนึ่ง ฐานย่อยเหล่านี้อาจกลายเป็นแนวรบใหม่ที่อยู่ใกล้กว่าที่เราคิด ชายแดนไม่เคยหลับไหล และในทุกค่ำคืนที่ไฟจากโซลาร์เซลล์ส่องแสงขึ้นบนยอดเขาฝั่งตรงข้าม มันคือสัญญาณเงียบๆว่า เกมชายแดนเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
ศึกเงียบชายแดนเมื่อเขมรเริ่มฝังราก และไฟจากโซลาร์เซลล์คือประกายแห่งยุทธการ เสียงจิ้งหรีดในป่าชายแดนคืนนี้ไม่ได้ดังเพียงเพื่อกล่อมความเงียบอีกต่อไป มันดังปนเสียงฝีเท้าทหารกัมพูชา ที่กำลังขยับหมากครั้งใหญ่ หมากที่ชื่อว่าฐานย่อย หนึ่งร้อยสิบแปด จุด ใครที่มองว่านี่เป็นเพียงการเคลื่อนไหวเล็กๆ ของประเทศเพื่อนบ้าน คงต้องคิดใหม่ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ มันไม่ใช่แค่การวางฐาน แต่มันคือการวางเกม แผนการยึดพื้นที่แบบเนียนๆ จากรอยเท้าเล็กสู่รากถาวร การขยายฐานในแนวชายแดนของกัมพูชาในรอบนี้ ไม่ได้มาแบบเสียงดัง ไม่ได้มีรถถัง ไม่ได้มีธงชาติปักกลางป่า แต่มาในรูปแบบของฐานเล็กๆ ที่กระจายตัวเงียบๆ เหมือนเชื้อไฟใต้เถ้าถ่าน หนึ่งร้อยสิบแปด ฐานย่อยที่เกิดขึ้นในรอบไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะแต่ละฐานถูกสร้างอย่างมีจังหวะ มีระยะห่างที่พอดีต่อการส่งสัญญาณ และคุ้มครองซึ่งกันและกัน หากใครมองจากมุมสูงจะเห็นว่าฐานเหล่านี้ไม่ได้ตั้งสุ่มสี่สุ่มห้าแต่มันเรียงตัวเป็นแนว เหมือนกรงเล็บที่กำลังกางออกมาจากฝั่งกัมพูชา กินลึกเข้ามาในพื้นที่สูงตรงแนวพรมแดนไทยเขมร ชัดเจนว่านี่คือยุทธวิธีคืบคลานที่ใช้เวลาแต่ได้ผลยั่งยืน ไม่มีรถบรรทุก ไม่มีเครื่องจักร มีแต่แรงคนและเจตนาที่แน่วแน่ ภาพจากพื้นที่แนวชายแดนแสดงให้เห็น ทหารเขมรในชุดลายพรางเก่าๆกำลังใช้พลั่วขุดดิน มือข้างหนึ่งจับถุงดำใส่ดิน มัดปากด้วยเชือกแดงแล้วขนเรียงเป็นแนวบังเกอร์ ไม่มีเครน ไม่มีเครื่องอัด ไม่มีเทคโนโลยีใด ๆ นอกจากมือกับแรงใจ และสิ่งที่พวกเขากำลังสร้างก็คืออนาคตทางยุทธศาสตร์ของประเทศตัวเอง ฐานบางแห่งมีขนาดพอกับห้องนอน แต่กลับใช้เวลาสร้างนานเป็นสัปดาห์ เพราะทุกอย่างต้องขนขึ้นภูเขา ดิน เสาไม้ พลาสติกคลุมหลังคา ถังน้ำ และที่ขาดไม่ได้ แผงโซลาร์เซลล์ขนาดมหึมา โซลาร์เซลล์คือธงชาติใหม่ของแนวหน้าเขมร อย่าคิดว่าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นเพียงเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในสนามรบเงียบแห่งนี้ มันคือสัญลักษณ์แห่งความอยู่ยาว แสงไฟที่ส่องขึ้นบนยอดเขาฝั่งกัมพูชาในยามค่ำคือประกายไฟของการปักหลัก มันบอกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ ทหารเขมรต้องแบกแผงเหล่านี้ขึ้นเขาอย่างทุลักทุเล บางคนลื่นตกหิน บางคนแบกจนบาแตก แต่สุดท้ายเมื่อมันถูกติดตั้งสำเร็จ แผงเหล่านั้นจะกลายเป็นชีวิตของฐานทั้งหมด เพราะในโลกที่มืดมิดของป่า ชีวิตของแนวหน้าจะอยู่ได้ก็เพราะไฟจากแผงนี้เท่านั้น มันให้แสง มันให้พลังงาน มันชาร์จวิทยุและโทรศัพท์ และมันส่งสัญญาณไปยังแนวหลังว่า พวกเรายังอยู่ น้ำที่ดื่มคือหยาดฝน น้ำที่ใช้คือหยาดเหงื่อ ในพื้นที่สูงแบบนั้นไม่มีบ่อ ไม่มีลำธาร ไม่มีรถน้ำจากแนวหลัง เพราะแค่จะเดินขึ้นมาก็แทบขาดใจ พวกเขาจึงสร้างระบบน้ำฝนแบบบ้านๆ ใช้ผ้าใบเก่าขึงหลังคาให้รองหยดน้ำฝนและน้ำค้างในยามเช้า ให้น้ำไหลรวมลงถังพลาสติก เพื่อเป็นน้ำดื่ม น้ำล้าง น้ำอาบ และน้ำชีวิต เสียงหยดน้ำในถังจึงไม่ต่างอะไรไปจากเสียงแห่งความอยู่รอด ในขณะที่โลกภายนอกยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังมีคนกินอยู่กับฝนและค้างกลางป่าชายแดนท่านหนึ่ง จิ้งหรีดไม่ใช่อาหารเล่น แต่มันคืออาหารชีวิต ไม่มีข้าวสาร ไม่มีปลากระป๋อง ไม่มีรถเสบียงจากแนวหลัง อาหารแนวหน้าเขมรวันนี้คือสิ่งที่หาได้ในป่า ภาพที่หลุดออกมาจากกล้องของพลเรือนในพื้นที่ แสดงให้เห็นทหารเขมรกำลังใช้ไฟฉายล่าจิ้งหรีดกลางคืน บางคนเอามาคั่วกิน บางคนต้มกับใบไม้ป่า มันไม่ใช่ภาพตลก แต่มันคือภาพแห่งความจริง เมื่อกองทัพเริ่มตั้งใจจะอยู่ถาวร แต่ยังไม่มีระบบส่งเสบียงรองรับ ความอยู่รอดจึงต้องมาจากธรรมชาติ และทักษะดิบของทหารเอง จากไทยสู่เขมร ต้นแบบแห่งการอยู่รอด สิ่งที่น่าสนใจคือแนวคิดพึ่งพาตนเองที่เห็นในฐานเขมรนั้น กลับไปคล้ายกับสิ่งที่ไทยเคยทำมาก่อนในพื้นที่แนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ทหาร หรือระบบน้ำฝนแบบชั่วคราวในค่าย ที่กลุ่มอาสาไทยเคยริเริ่ม โดยเฉพาะโครงการของกันจอมพลังที่เคยเป็นข่าวใหญ่ ดูเหมือนฝั่งกัมพูชาได้แรงบันดาลใจ และเริ่มลงมือสร้างฐานตามแนวทางเดียวกัน เพียงแต่ต่างกันตรงที่ ฝั่งเขาไม่ได้สร้างเพื่อช่วยเหลือแนวหน้า แต่สร้างเพื่อตรึงพื้นที่และท้าทายความมั่นคงของแนวตรงข้าม หมากยุทธศาสตร์ ฐานเล็กแต่หมากใหญ่ หนึ่งร้อยสิบแปด ฐาน ฟังดูเหมือนจำนวนมาก แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ มันคือเส้นขอบเกม ฐานเล็กแต่ละแห่งเปรียบเสมือนหมุดปักหมากที่จะเชื่อมโยงกันเป็นแนวรบ หากวันหนึ่งเกิดเหตุปะทะ ฐานเหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนฟันเฟืองเล็กๆ ที่สามารถชะลอการเคลื่อนพลของฝั่งตรงข้าม หรือแม้แต่สื่อสารกันแบบรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากศูนย์กลาง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ฐานย่อยเหล่านี้สามารถต่อเติมได้เสมอ วันนี้เป็นเพียงบังเกอร์ดิน พรุ่งนี้อาจเป็นค่ายถาวร และวันหนึ่งมันอาจเป็นแนวป้องกันถาวรที่ลึกเข้ามาเกินกว่าที่ใครคาดคิด เกมชายแดนที่เพิ่งเริ่ม และแสงไฟจากโซลาร์เซลล์คือคำท้า เมื่อมองจากฝั่งไทยในยามค่ำแสงไฟเล็กๆ จากยอดเขาฝั่งตรงข้าม อาจดูเหมือนดาวในป่า แต่สำหรับผู้ที่รู้เกมนี้ดี แสงเหล่านั้นคือคำประกาศว่าพวกเขาได้เริ่มลงหลักปักฐานแล้ว แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผง ถังน้ำฝนหนึ่งใบ บังเกอร์ดินหนึ่งแนว ทั้งหมดนี้คือหมากเล็กๆ ที่กำลังขยับสู่ยุทธศาสตร์ใหญ่ของกัมพูชา ในศึกเงียบชายแดน พวกเขาอาจไม่ได้ยิงปืนสักนัด แต่กำลังฝังรากด้วยพลังเงียบ รากที่ยึดแน่นขึ้นทุกคืนที่แสงโซลาร์เซลล์ส่องขึ้นยอดเขา ชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งแผ่นดินอีกต่อไป แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่างความพร้อมกับความประมาท และในเกมนี้ ผู้ที่มองไม่เห็นไฟจากยอดเขา อาจเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ก่อนศึกจะเริ่ม เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพยุทธศาสตร์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ